ที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็เขาเรียกว่าตะแกรงปูพื้นนะครับ ทำมาจากไม้ไผ่ ก็จะเอามาสานกันสลับกันประมาณนี้นะครับ นี่ก็ เราทำมาจากเศษวัสดุ ในไร่นะครับซึ่งโชคดีเนี่ยเป็นเป็นไม้ไผ่ลวก ไผ่ลวกเนี่ย แล้วก็จะ เอามีดฉีกหรือซอยนะครับเป็น เป็นเส้นๆนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นมัน นี่แหละครับเรียกไม้ไผ่ลวกนะครับไผ่ลวก เราก็ตัดจากนี้แหละครับเนี่ยเอาไปทำ ตะแกรง เป็นแผ่นปูพื้นสำหรับทำห้องน้ำนะครับ โชคดีนะครับมีวัตถุดิบในไร่ ผมไม่ชอบกอไผ่เป็นชีวิตจิตใจนะครับมองแล้วมัน มันไผ่มันเมื่อโดนลมมันจะพลิ้วสวัยนะครับ หรือที่เขาบอกว่าไผ่ ไผ่ ไผ่ ต้านลมไผ่โดนลมนะครับ นี่ก็มาปลูกเพิ่มนะครับ หลังจากที่เราตั้งเสาทั้งสี่ต้นเสร็จแล้วนะครับเราก็ปรับระดับ เอาให้ได้ฉากเอาให้ได้ระดับ ขั้นตอนต่อไปก็คือขุด ร่องนะครับทั้งสี่ด้าน เพื่อที่จะวางคาน พื้นที่ตรงกลางนี่เราเอาไม้ไผ่ใช่ไหมไม้ไผ่ที่สานๆมาวาง ครับวิธีการเทคาน
บอกคานมึงสูงจะเป็น ห้า นี่แหละก็งออยู่นั่นเนี่ย ในเสียมลุงเหรอในบ้านเสียมแหลมมันนะ ขาดปากหน่อยก่อนเลย ไอ้ขึ้นมาเล่นเนี่ย
เมื่อเรา
อยากจะไม่จะสโลว์โอเค
เราขุดได้ระดับแล้วเราก็เอาท่อ พี วี ซี เนี่ยนะครับ มาวาง แล้วก็ทะลุ
แยกทำไมเหรอ
ทะลุที่บ่อซีเมนต์
แยกไล่สาย
อยากไล่สาย แต่ว่า
เอ้ใส่ขอบริมขอบพอดีเลยเถอะ ถึงขอบได้ไหม เออ
เราก็ทำการเจาะสำเร็จนะครับ แล้วก็วางท่อให้มันสโลปลง นะครับ เพื่อเวลาจะได้ เวลาขับถ่ายแล้วมันจะได้ไหลลงง่ายๆ
ไปก่อนเลยไม่ได้ ไปก่อนเลยไหม
ป้าเลยก็ได้คุณป้าเลย
ห้องน้ำมันโผล่ขึ้นสูงโคตรไม่ได้แดด ไม่ได้
เอาคุณคันใช่เลย ของใกล้แล้ว
หลังจากที่เราตั้งองศา
ใกล้ช่อง
ความ ความลาดชันได้ความ slope ได้แล้วก็ถมดินนะครับ โดยเอาไอ้ท่อ พี วี ซี อยู่อยู่ใต้ คานเหล็ก
ไม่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 ต่างๆแค่ที่นึงก็ยิงผม เนี่ย
อันนี้เราก็วางคานเหล็กไว้ครบทุกด้านแล้วนะครับแล้วก็เหลือ
กูจับที
เทปูน ขั้นตอนต่อไปจะเป็นวิธีผสมปูนนะครับนี่ เขาจะเขียนไว้ข้างกระสอบกระสอบปูนก็ตามนี้นะครับ แต่ช่างบอกว่า เอ่ออันนี้มันเป็นทฤษฎีนะครับแต่ปฏิบัติจริงก็ต้องตามสูตรช่างแหละ อ่ะเราไปดูกัน
เออเดี๋ยวแจ๊คมึงสั่งมาเองเอ้ย
อันนั้นอะไร
อืม
ละเอียด
นี่นะครับมีมีเรื่องน่าตื่นเต้นนะครับ เนี่ยเป็น ถามช่างช่างบอกว่าเป็นรอย สุนัขจิ้งจอกหรือหมาจิ้งจอกเนี่ยครับ เนี่ยครับ ทีแรกผมคิดว่าเป็นหมาบ้านนะฮะแต่เขาบอกว่า ถ้าหมาบ้านจะรอยใหญ่กว่านี้นะ นี่ ไม่ธรรมดานะครับมีรอยสุนัขจิ้งจอกให้ดูด้วย
ต้นมันกว้างโพดของไม้ดันมากันก็ได้แจ๊
นี่ อันนี้ก็ถึงขั้นตอนเอาไม้ไผ่มาวางแล้วครับ ไม้ไผ่ก็ตัดจากต้นกอไผ่ลวกนะครับที่ไร่
ไอ้บ้านที่สองอยู่ไหน
จากแล้วใช่เองเว้ยเฮ้ย
ไม่ใช่นี่เมื่อวานนี่ ไม่ใช่มึงนี่
โอ้ย ตายเลยเว้ย
แล้วก็บ้าเห็นไหมนาย เนื้อ ครับ สี่สิบสามแล้ว นอนก้น
หลังจากผสมอัตราส่วน ได้แล้วก็จะทำการเทน้ำนะครับแล้วก็ คน คลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ
สูงนี่ลุง
อัตราส่วนก็เนี่ยใช้ปูน ครึ่งถุงนะครับ ครึ่งถุง ถุงยี่สิบห้ากิโลครึ่งถุงก็ประมาณยี่สิบห้าโล ไอ้ถุงน้ำหนักถุงห้าสิบโลครึ่งถุงก็ประมาณยี่สิบห้าครับ แล้วก็ใช้ทราย ทรายหก สายหยาบนะครับทรายหยาบหกแล้วก็หินแปด นะครับ
บนนั่น เทอะไรตัวค้านก่อนเทเลยครับ เทไหนเทนี่ก่อนเนี่ย เทอะไรคัน
เนี่ยสำหรับขั้นตอนการเท พื้นเทคาน เทพื้นของห้องน้ำก็สำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับ ตอนนี้ช่างก็ใช้เกียง เพื่อจะไกลเกลี่ยให้มันเสมอ ในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนข้างล่างคานก็จะมีสี่ด้านนะครับ สำหรับพื้นที่ตรงนี้ก็คือสองคูณสองฮะสี่ตารางเมตร สี่ตารางเมตร ก็จะเสริมด้วยคานเหล็กที่เรามัดไว้นะฮะ เป็นเหล็ก แล้วก็จะมีไม้ไผ่สาน ส่วนขั้นตอนต่อไปเมื่อไอ้พื้นตรงนี้แห้งแล้วก็จะช่างก็ทำการก่ออิฐบล็อกใช่ไหมอิฐบล็อก แล้วก็ตรงนี้ด้านหน้าก็จะติดประตู ติดประตูนะครับ
มันได้เจ๊บุ๋มมัน
ส่วนพื้นท่าน จะขัดมันหรือปล่อยอย่างนี้ก็ได้หรือจะปูกระเบื้องหรือจะ สุดแล้วแต่ท่านนะครับถ้าใครอยากสร้างห้องน้ำอย่างนี้ไว้ ในไร่ในสวนของท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ